ดูแล ย
ยิ้มหวานดิ
แล้วอ่ะ หนูไม่แล้วไม่แล้วอ่ะ
มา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 นั่งกับแม่ก่อนมา
ตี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 
แม่รักหนู แม่รักปลายฟ้าคนเดียวเลย โอเคไหม
หนูไม่แล้วไม่แล้วอ่ะ
อืมแม่รักหนูอยู่ลูก
หนูไม่แล้วไม่แล้วอ่ะ
อืมแม่รักหนู แม่รักหนู
หนูไม่แล้ว ไม่แล้วอ่ะ
แม่รักหนู
หนูไม่แล้วไม่แล้วอ่ะ
แม่รักหนูอะลูก
หนูไม่แล้วไม่แล้วอ่ะ
แม่รักปลายฟ้าได้ไหม
หนูไม่แล้วไม่แล้วหนูแม่ไม่รักใครมาเลยอ่ะแม่
แม่รักปลายฟ้าคนเดียวนี่แหละ
แม่เนี่ย ไม่มาเลยอ่ะ
แม่ก็รักปลายฟ้าอยู่นี่ไง แม่บอกรักจุ๊บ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 อยู่นี่ไง
หนูไม่เอาแล้วอ่ะ
หนูไม่เอาอะไร